โอ้ละครับผมนะก็อยู่กับผม Longwin Crative นะผมนะวันนี้ก็จะมาเล่น rov นะผมนะตอนนี้ก็มา rov ไอเทมแปลกป่วนแรงนะผมนะกดกันเลย ดูซิจะได้อะไรนะผมนะ ได้ support นะครับผมนะเออ นี่นะผมนะ support นะผมก็เป็น main support อยู่นะเออ ก็แบบเป็นสายหลักของตัวเองอยู่แล้วเป็น support เป็น main support กับ offlane นะ บางทีก็ไปฟาร์ม ตีมี่อีกแล้วไม่เอาอ่ะมันซ้ำไปแล้ว เคลสนะครับผมนะปลาหมึกของเรานะ อันนี้นะครับผมนะก็จะเป็นเป็น sup ไอเทม sup นะ จะได้เป็น sup อะไรนะ ไม่เอา sup แดงนะครับผมนะไปดูไอเทมหลักของเรากันเลย นี่นะครับผมนะก็กดไปเลย เยสไอเทมแดงมึงกะจะไปล้วง carry นี่นะนะก็เป็นเซตไอเทมที่ผมจัดมานะ อันนี้ก็จะเป็นวิววิวไฟ เออช่างมันเถอะเพราะผมพูดชื่อไม่ดีก็ขอโทษด้วย แล้วผมนะก็เป็น ออฟเอ้ยเป็นไอเทม support สร้างความเสียหายนะ ต่อมาก็เป็นรองเท้าน้ำหนาวอลบูทนะ เพื่อเอาไว้มันเป็นไอเทมแดงนะ ต่อมาก็เป็นเกราะไฟนะเออเอาไว้ทำให้มันอย่างนั้นมันก็เพิ่มพลังชีวิตหน่อยนึงอะต่อมาก็ดาบแดงนะนะให้มันมี damage นิดนึงนะนะ ต่อมาก็ Omni Arm นะ เอาไว้ทำให้ cooldown มันเร็วๆหน่อย ใช้ตีแรงๆพลังชีวิตเยอะๆ แล้วก็เกราะเกิดกันตายนะนะเป็นพลังแฝงเลย นี่นะนะเป็นพลังแฝงของผมนะ ก็จะเป็นเกราะนะนะตอนเราอยู่ใกล้ๆนะ หรือว่าจะเอาถ้าเป็นตอน late game หน่อยก็เป็นอันนี้ก็ได้นะเป็นแล้วแต่คนจะเล่นนะตอนเราหลบในพุ่มและดักกระทืบ ต่อมานะนะก็ตอนเรามี monster อะไรแต่ใกล้ๆนะนะเพิ่มพลังชีวิตนะ แล้วก็เพิ่มเกราะนะนะมันจะทำให้แบบจะได้อึดๆเนาะเราเร่ง damage ไปเยอะแล้ว อันนี้ก็เป็น ตอนอะไร assist หรือ kill นะนะได้รับฟื้นฟูนะนะมันพลังชีวิต เก้าเปอร์เซ็นต์ mana สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะจะได้ตีนานๆนะ แล้วก็เพิ่มการต้านทานนะครับผมนะ เออ นี่นะครับนะก็โหวตกันเรียบร้อยแล้วนะ เออ ผมก็ได้เล่นนะ ตัดภาพเลย สวย ดูโลหมึกผมดิผมไม่ได้เล่นหมึกนะเออ ถึงแม้ main หลักของผมจะเป็น support แต่ไม่ได้เล่นหมึก นะครับผมเริ่มต้นมาแล้วก็ไปที่ ต้องตาม carry นะ เออแต่ผมไม่ได้ดูนะว่า carry ไปทางไหนนะ เอาไว้ทางนี้นะจะได้ไม่เกะกะ carry ไปบนน้ำนะเราต้องตาม carry นะ ผมนะมันก็จะไม่มีอะไรแล้วนะนะผมจะ นาทีก็น่าจะไม่เกินประมาณสิบนาทีสิบกว่านาทีแหละเออ ไม่น่าจะเกินประมาณไม่เกินสิบห้าแน่นอนนะครับผมนะผมจะตัดให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ก็จะทำให้ย่นระยะเวลาให้ทุกคนนั้นจะได้ดูไม่เบื่อนะ ในรอบที่แล้วคนเขาบอกว่าเออฟาร์มทั้งคลิปเลยไม่เห็นมีอะไรเลยนอกจากการฟาร์ม ก็ขอโทษด้วยนะเรื่องฟาร์มเรื่องฟาร์มนะเออช่วยไม่ได้ โอ้ยชิบหายใหญ่นะ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนมึงรีบเหรอมึงรีบเหรอ ใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็นมันสูบตีนไปไหนเนี่ย มึงเห็นซับไหมเนี่ยซับยืน ซับซับเจอเจออยู่เลย ยืนค้างยืนค้าง สับ สับสับสับ โหต้องถอย ต้องถอยนะเออมันไม่ไหว เรียบร้อยครับโดนเฟิร์สบัตรไปทีนึงสวยงามเลย แฮร์รี่ตีดิซัด กระโดดทีหัวขยโยกขยโยก ถอยมาไอ้มึงหิวไปไหนเนี่ยกูบอกให้ถอยเงียบแม่ ดูเหมือนจะไม่ค่อยไหวนะ ดูดิมันมีอันติแล้วยอนอะ กูยังไม่มีอันติตอนนี้กระโดดทีหัวขยโยกขยโยก เออสวย ปึ๊บ เดี๋ยวไปแท็กล่างดีกว่านะนะมันเอมิลี่มันจะไม่ไหวนะ ดูฝั่งตรงข้ามดิโอ้โห carry สองเลย ulti เรามาแล้วนะเราได้สาดน้ำแล้ว วันนี้เป็นวันสงกรานต์สนุกสนาน เออไม่ใช่ เออเพื่อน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  เออเออเออใจเย็นใจเย็น
An enemy has been defeated.
เออสวย โคตรขิวขิว ขิวแตก
Executed.
ฮึบฮึบกระโดดทีหัว อ้าว ไม่ใช่ที่ทุกคนอาจจะไม่เห็นปึ๊บปึ๊บปึ๊บกระโดดทีหัวปาดปึ๊บ ถอยมาก่อนถอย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 ใจเย็นมันอยู่ใกล้ป้อมมากๆเลย เราจะเข้าไปทำการกระโดดขี่หัวขยโยกขยโยกนะ กระโดดขี่ฟาด ฟาดแล้ว ปั้ม เรียบร้อย สวยงาม มาดิแกกูกระโดดขี่หัวหรอก
Has been defeated.
เป็นไงโดนกูสาดเข้าไปทีนึงสนุกสนานกันเลยดิ วันนี้เป็นวันสงกรานต์สนุกสนานกัน ทั่วไทยเออ กระโดดขี่หัวขยโยกขยโยกเฮ้ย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  มึงจะที่ที่ที่ของมึงอยู่ใช่ไหมเออ ออกอะไรสามตัวเนี่ยเดี๋ยวกูสาด กูสาดหน้ามึงแน่ เออเพื่อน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 ออกไปออกไป ออกไปจากเมดกู เออ ฮัลโหลอะไร อะไรกระโดดทีหัวไปกระโดดทีหัว เฮ้ยสาดนะ วันนี้เป็นสงกรานต์สนุกสนานเป็น ความใจกระโดดทีหัว
Ultimate.
แตก สาดเข้าไปทีเลย ปกป้องเมดเออ
An enemy has been defeated.
กระโดดทีหัวปาดเออ แม่งโหดกว่ากูมีไหมฮะ ปล่อยไอ้
An ally has defeated.
ปกป้องเมดไม่ได้ กระโดดขี่หัวไปเลย มาดิแกมชื่อมึงเฟี้ยวมากอะ มึงชื่อมึงเฟี้ยวมาจากไหนวะโดนกูโดดขี่หัวไปนี่ไงเช็ดพุ่มครับพุ่มไม่มีอะไรเลย มาดิ ไม่งอจริงว่ามาเดี๋ยวกูโดดขี่หัวมึงนะเฮ้ย
An ally has been defeated.
เออ เดี๋ยวกูแทงให้กระโดดขี่หัวแล้วปาดเอออย่างนั้นแหละ ถ้าผมสาดน้ำนี่เกมมันจะสนุกมากมันจะเป็นการเล่นสงกรานต์นะเราเล่นเราเล่นผมไม่สาดมั่วซั่วหรอก จะสาดเฉพาะตอนที่แบบมันต้องเข้าติเข้าไฟจริงๆ ยังบัฟฟ้ากูเหรอ กูเป็นอดีต offlane นะศักดิ์ศรีของ offlane อยู่ที่อยู่ที่นกนะ ปล่อยเพื่อนเราตีไปนะชิวๆสบายๆ
The oceans are my
กระโดดขี่หัวขย่าขย่าสาดน้ำวันนี้เป็นวันสงกรานต์สนุกสนานประชาชน เอออย่างนั้น
An enemy has been defeated.
ตัวเป็นที่ใหญ่นะเออ ก็มาประจำเลนแล้วนะตอนนี้ก็เดินมาเลนอยู่นะอะไรอย่าโดนกูโดดขี่หัวปาดไปทีนึง เจ็บดิเจ็บดิ กระโดดขี่หัวไปทีนึง ไปไหนแก่โดนกู แค่เนี้ยโดนซับกระจอกกระจอกโดนซับไม่โดนทิ้งตีแค่นี้ก็เจ็บแล้วเออกดทำมาหากินเลยเนี่ยกระโดดขี่หัว
Your tower has been destroyed.
มามาดิแกกูสาดนะกูสาดหมัดใส่หน้ามึงเลยนะ แน่จริงมันก็พอมาดิเออมันก็ มันแต่พวกเจ็บนี่หว่า กระโดดขี่หัวลาดบัฟฟ้าไปเลย สาดน้ำไปทีนึงวันนี้เป็นสงกรานต์ โอเคแตก
Shut down.
ตีผิดพลาดนิดนึง เอมิลี่แล้วนะตอนนี้ก็บาดเจ็บแล้วนะ
An ally has been defeated.
ไอ้ควายแม่ตุ๊บ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอยากกินตีนเหรอ อุ๊ยสาดน้ำไปทีนึง ปุ๊บไอ้ทุ่ม
An enemy has been defeated.
กระโดดขี่หัว ตบตบ
Double kill.
ไปดิ สาดเลยนะกูจะแตกเออสวย น้ำนะตอนนี้ก็จะเข้าไปกระโดดขี่หัวน้ำนะแล้วกระทืบน้ำนะ ไม่โยกโยกแล้วนะเออ
Humans are puny.
มันก็แก่แล้วนะเออทำแบบนั้นนะ เออโดดขี่หัวขยโยกขยโยกอะเออ
Your team has destroyed a tower.
เออเอมิลี่เอมิลี่ต้องไปช่วยแล้วโอ้โหฝ่ายช่วยไม่ทันโทษที I'm sorry แล้วกระโดดขี่หัวคี บ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เอ้ยเอมิลี่รอดด้วยผมไม่ได้สังเกต พอดีมัวแต่ใช้ที่หัวอยู่
Double kill.
ล้อเล่นล้อเล่น ตีคลิปอยู่
Triple kill.
เขาจะกระโดดขี่หัวคีบ ใจร้ายอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้น้ำหนาดาบแดงเราก็ใกล้จะได้แล้วนะตอนนี้เราแบบกระโดดขี่หัวปุ๊บมีเสียง
Your team has destroyed a tower.
ไปกระโดดขี่หัวป้อม เอาบายออกกัน
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเก่าวะนี่ กระโดดขี่เอ้ยไม่ได้ ซัดบ้งเลยสิบ้ง
You have defeated an enemy. Onslaught.
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ทำตัวไม่ดีเลยนะเออแตก
An enemy has been defeated.
ตอนนี้นะเอมิลี่ก็เดินออกมานะนะก็โดนตีเจ็บพอตัวเลยนะ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนของซับให้กลายเป็นเป็นเพิ่มโล่แทนนะ ทำ damage อย่างเดียวมันไม่คุ้มเออเพิ่มโล่ดีกว่า กระโดดทีหัวขยโยกขยโยก บ้งเลยสเปย์
An enemy has been defeated.
สวย งัดนะบ้งกระโดดทีหัวปัง
An enemy has been defeated.
ปังแตก ก็แตกเออสวย แล้วสเปย์
Bloodbath.
เอออย่างนั้นแหละสวย
Double kill.
ได้ดาบแดงนะบอกเลยกูกระโดดขี่หัวปาดทีเดียวมีเสียง
Triple kill.
ก็น่าเหมือนจะจบแล้วนะก็ใครที่ชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยบ๊ายบายนะผมก็ ก็มันสั้นดีนะไม่ต้องตัดอะไรมากนะเออ น้ำหนูก็เอาไปเล่นได้นะครับผมนะกระโดดขี่หัวขยโยกขยโยกน้ำนะ ผมนั้นใช้ rune ของอัตตาอยู่นะไม่ได้ใช้ rune ของ น้ำนะของหมึกอยู่นะเดี๋ยวผมแนะนำ rune ให้นะ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะก็จะมี Golden Body สิบอัน Power สิบอันนะครับผมนะแล้วก็มี Protect นะผมนะ Protect กับ เออแป๊บนึง ลืม ก็จะมีนี่ Protect กับ Immortal สองนะมันจะทำให้เก่งพอตัวเลยนะนะก็จะเป็นประมาณนี้นะแต่ถ้าจะอัพ Power ให้สูงกว่าเนี่ยมันจะได้ อะไรที่เยอะกว่านี้นิดนึงนะผมไม่ได้อัพมันก็ยังอัพไม่เยอะนะก็คนที่ชอบน้ำหนักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด